สวัสดีครับคลิปนี้สิพา มาคั่นส้มผักนะครับเด้อครับนี่อันดับแรกเราก็ต้อง ต้มข้าวไว้ก่อนนะครับเนาะข้าวนี่ประมาณกำมือหนึ่ง น้ำประมาณ2 ลิตรนะครับเด้อน้ำ2ครับนี่ก็ วัตถุดิบของเรามื้อนี้ก็เป็นผักแป้นนะครับเนาะ ผักแป้นนี่ก็ทำการปลูกเองครับ ปลอดสารเคมีครับ ใส่ปุ๋ยคอก คั่นกินเองนะครับเนาะมื้อนี้บ่ได้คั่นขายนะครับเด้อ ผู้ใดอยากก็บ่ได้กินนะครับ มีผักแป้นแล้วก็มีอันนี้คือบ่แม่นน้ำข้าวมานะครับนะ อันนี้คือน้ำต้มข้าว น้ำต้มข้าว2 ลิตรที่เราได้ใส่น้ำต้มข้าว แล้วก็เอาข้าวใส่กำมือหนึ่งครับมีน้ำต้มข้าวน้ำต้มข้าวที่เราจะ ให้มันเย็นแล้วเราต้มมาแล้วเราก็เอามาตั้งไว้ให้มันเย็นนะครับเนาะ อันนี้ก็มีน้ำตาลทรายนะครับเนาะ น้ำตาลทรายแล้วก็มี ผงชูรสนะครับเนาะผงชูรส แล้วก็มีเกลือครับ เอามาเบิ่งวิธีการคั่นนะครับเนาะบัดนี้ ครับมื้อนี้เราก็สิ คั่นนะครับเนาะส้มผักเนาะ อันดับแรกเราใส่แต่เกลือนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับเกลือใส่1ช้อน แล้วก็2ช้อนซะก่อน3ช้อนก็ได้3ช้อนซะก่อนใส่แต่เกลือนะครับเนาะ ผงชูรสอย่าเฝ้าใส่ อันนี้เราคั่นกินเองนะครับเนาะก็เลยบ่ใส่ถุงมือ ที่แรกก็คั่นเลย เกลือนี่จะซอยให้น้ำอันนี้ออก อันนี้เอาคั่นมาหน่อยครับ อันนี้ก็กำลังจะได้ทีครับมาเบิ่งใกล้ๆนี่ กำลังจะได้ทีแล้วเราคั่นไปเรื่อยๆจนว่าน้ำมันออกคั่นให้น้ำมันออกเลยให้น้ำเขียวๆมันออก คั่นไปเรื่อยๆครับ คั่นจนน้ำมันออกหมดละ ใกล้จะได้ทีแล้วครับ ครับอันนี้ก็คือได้ที่แล้วครับนี่ครับ คือว่าน้ำมันออกแล้วเนี่ย ได้ที่แล้วมันจะเป็นแบบนี้ บาดจากนั้นเราก็ ปั้นครับปั้น ปั้น ปั้นเอาน้ำอันนี้มันออกน้ำอันนี้มัน เอาออกครับ ปั้นใส่หม้อ อันนี้ ผักแป้นนะครับเนาะ ปั้น บันออกทั้งหมดเลยครับ ไม่ต้องจงไว้ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับผักที่เฮาคั่นเอาน้ำยางผักออกแล้วเฮาก็เอามาล้างนะครับเนาะน้ำเปล่าล้างซะก่อน เปิดใส่เลย นี่ก็จะตั้งไว้ อันนี้เฮาก็ล้างเลยครับ ล้างให้มันสะอาดเลย ล้างจนมันสะอาดหมดแล้วครับ ล้าง คือล้างผ้าเลยครับเหมือนล้างผ้าเลยล้างผ้า ครับ ยองเหมือนล้างผ้า พอห่อล้างแล้วเปิดน้ำใส่แล้วน้ำเปล่าใส่แล้วเราก็ปั้นอีกทีนึง ปั้น ครับ มันก็จะสะอาดครับบัดนี้ สะอาดกว่าเก่าที่บ่มีน้ำเขียวบ่มียางนะครับมัน นี่คือ ล้างน้ำเปล่า เกลือที่เราใส่3ช้อน4ช้อนน่ะก็บ่มีความหมายนะครับบัด ก็คือ หมดแล้วนะคือว่าเราล้างถิ่มหมดแล้วอันเกลือที่ชุดแรกเราก็คือ ล้างเราใส่เพื่อคั่นให้น้ำอันนี้มันผักมันออกก็คือครับ นะครับเนาะ อันนี้คือเรียบร้อย ของการล้าง ก็จะเป็นจังซี่ครับ นี่ก็คือผักที่เราได้ล้างมาแล้วครับมันสะอาดแล้วเอาตก อันนี้คือได้ล้างมาแล้วเราก็เฮ็ดพึ่งๆออก บาดนี้เราก็เอาทำการปรุงไม้นะครับบาดนี้ปรุงเอาแท้เนาะบาดนี้ครับ คือว่าเราคั่นเรียบร้อยเราปรุงเอาแท้ เกลือเราก็จะใส่ประมาณจัก เอา1ช้อนซะก่อนนะครับเนาะ1ช้อน1ช้อน อ่ะช้อนหนึ่งเลยไปครับช้อนหนึ่ง บาดนี้ผงชูรส คือเทบ่ออก หน่อยๆเนาะ ผงชูรสก็ ช้อนหนึ่งพอครับผงชูรสช้อนหนึ่ง อันนี้ก็น้ำตาลก็อยู่ไก่แท้ น้ำตาลที่ประมาณจัก ทำนี้นะครับเนาะน้ำตาล ใส่บ่ต้องหลายเพราะเป็นพิธี จากนั้นเราก็ คั่นอีกคั่นนิดหน่อยบัดนี้บ่ต้องคั่นแห้ง บ่ต้องคั่นแห้งนะครับบัดเนาะคั่นเบาๆเขาเอิ้นคั่นให้มันเข้า เครื่องเฮาซื่อๆนะครับเอาส่งๆก็ได้ครับบ่แม่นคั่นเอาส่งๆก็ได้ คั่นเบาๆ บ่ต้องให้น้ำให้หยังมันออกเพราะว่าเฮาล้างดีแล้ว ผักอันนี้มันก็จะติดกันนะครับเนาะบ่คือกะหล่ำ อันนี้มันจะติดกันเป็นกลุ่มเป็นมูล ส่งเข้ากันนะครับ คั่นก็ได้ครับจักหน่อย แต่มันก็บ่มีน้ำครับเพราะว่าเราปั้นแห้งเรียบร้อยแล้ว น้ำเขียวน้ำหยังก็บ่มีครับมันสะอาดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเรา ทำการคั่นออกอย่างดีถ้าเราบ่คั่นน้ำเขียวออก บ่ล้างออกนี่ผักจะเป็นฟอดเป็นฟองแล้วก็มันก็จะ บ่แซ่บครับจะขม จะเน่าครับหรือจั่งใดก็บ่เป็นครับบ่รู้จักครับ นะครับเนาะอันนี้ก็คือว่ามันเข้ากันแล้วนะ แล้วเราก็ทำการซีมเบิ่ง ซีมเลยครับ แซ่บแล้วครับรู้สึกว่าแซ่บเลย เอารสชาติแบบ พอดีพอดีอย่าให้เข้มแห้ง นี่ก็คือพอดีแล้วคือว่าสูตรนี้มันพอดีแล้วครับ สูตรนี้ได้คั่นกินมา หลายสมัยแล้วครับจากนั้นเราก็เอามาใส่ในหม้อปึ๊บ หม้อนี้ครับเนาะ เราก็ แตะๆลง แบบว่าเอา เขาเอื้อนให้หยังคมลงติให้มัน เจ็บๆคมไว้เจ็บๆแบบนี้ เราอย่าเฝ้าใส่ น้ำอันนี้อย่าเฝ้าใส่ตอนนี้อย่าเฝ้าใส่เราพักไว้นี่จัก30นาที คือว่าเราหมักไว้ให้มัน ให้เครื่องปรุงที่เราปรุงให้มันเข้าที่ ให้ผักมันอยู่ตัวให้มันเข้าที่จัก30นาทีนะครับเนาะ จากนั้นเราจังสิมาทำการใส่น้ำต้มข้าว ที่เราเตรียมไว้ให้มันเย็นซะก่อน เราจังมาใส่ นะครับเนาะรอ30นาทีครับบัดนี้ ครับหลังจากที่เราหมักไว้30นาที เราก็เอาน้ำต้มข้าวที่เรา ต้มไว้เตรียมไว้มันเย็นแล้วเราก็ เทลงไปเลย เทลงไปเทลงไป ประมาณนี้ครับ เทลงประมาณนี้เราบ่ต้องไปคนไปซ่าวมันนะครับ แค่แตะแตะลงไว้ แตะลงกับพ่อบ่ต้องไปคนมัน จากนั้นก็ปิดฝาไว้เป็นอันเสร็จ พิธีครับ
โอเค
ครับหลังจากเขาคั่นมือว่าน นะครับเนาะคั่นมือว่าน มือนี่ก็ มันเป็นนะครับมือนี้ครับ มันจะเป็นจังซี่เป็นจังซี่ น่ากินเลยครับ เขาก็เอา ซีมเลยครับ น้ำแน่จักหน่อย ครับหน้าตามันจะเป็นจังซี่ครับ น้ำจะใสครับถ้าเราล้างสะอาดผักล้างผักสะอาดน้ำมันจะใสครับ จะบ่มีสีเขียว ครับครับ ลองเลยครับมาลองเลยครับ นี่ ส้มผักแป้น สุดยอดแล้วนะครับส้มผักแป้น ครับครับครับ คือป่น ปลาดุกนะครับเด้อ ป่นปลานะครับต้องเฮ็ดข้ามเขาตรงลงทีครับเด้อ ข้ามเขาต้องตรงลงขวดลงที ทำยังไง หมกพริกครับหมกพริก ใส่เป็นหมากนะครับหมกพริกปลูกเอง หมกพริกกินดา ปลูกเองใส่เป็นหมากเลย ครับเวลาต้มผักมันส้มแล้วเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มเกลือจักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าความส้มจะทำให้ความเค็มนั้นลดลง ปกติเราจะปรุงพอดีแล้วนะครับแต่ว่าเวลามันส้มแล้วมันจะ ทำให้ความเค็มลดลงเราต้อง เพิ่มเกลือจักหน่อยเอาตามที่ห้องแซ่บมันนะครับหยอดลงจักหน่อยแล้วคน แต่ตอนนี้ก็ได้หยอดลงเครื่องซ้อนแล้วมันรู้สึกว่ามันพอดีแล้ว